เอาสรุปว่า blackpink ค่ะไปถ่ายงานจริงๆนะคะเมื่อวานนี้ที่ everland นะคะอ่ะแอดไม่ได้พูดเองนะคะแต่เป็น K แฟนค่ะที่เขานะคะอยู่ที่เกาหลีค่ะออกมาโพสต์ยืนยันอีกรอบตรงนี้นะคะแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าพวกเธอค่ะถ่ายงานนะคะตอนสวนสนุกนั้นปิดไปแล้วค่ะก็เลยทำให้นะคะไม่มีภาพออกมาให้เราได้ดูค่ะเห็นเขาว่ากันว่านะคะคนที่ออกมายืนยันเนี่ยเป็นคนที่ทำงานใกล้ชิดนะคะกับทางทีมงานของ วาย จี ค่ะแต่ว่าจากตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะคะว่ามีการร่วมงานเกี่ยวกันกับหนุ่มๆ Nct หรือเปล่านะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็มีข่าวว่านะคะเอ่อมีหนุ่มๆกลุ่ม Nct เนี่ยก็ไปถ่ายงานที่ everland เหมือนกันนะคะแต่ที่มีคนจับโยงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่านะคะ ไอ จี ของ Mark Nct ค่ะโพสต์รูปภาพนะคะมีความใกล้เคียงกันกับรูปที่พี่ซูก็โพสต์ลงไปด้วยเหมือนกันนะคะเลยทำให้เนี่ยบางคนเนี่ยก็จับโยงนะคะว่าเอ๊ะนี่ถ่ายที่เดียวกันหรือเปล่าอยู่ที่เดียวกันพร้อมกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะก็ดูจากเนินเขาตรงนี้นะคะท้องฟ้าอะไรแบบนี้ค่ะดูมันใกล้ๆกันนะนะก็เอาเป็นว่านะคะก็เขาบอกว่า blackpink เนี่ยไปถ่ายงานจริงๆนะเมื่อวานนี้นะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรนะคะกับหนุ่มๆ Nct ก็อาจจะไปถ่ายงานเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่กันคนละที่นะเพราะว่า everland เนี่ยก็พื้นที่กว้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะมีเรื่องมาให้สงสัยนะว่า blackpink ค่ะไปถ่ายงานอะไรที่นั่นกันนะคะเอ๊ะจะใช่โปรเจกต์ที่บอกว่า สี่บวกหนึ่ง หรือเปล่าพวกเธอไปถ่าย เอ็ม วี หรือเปล่ามีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่า everland ใช่ไหมก็สวนสนุกมันก็น่าจะมีมุมให้ถ่ายงานอะไรแบบนี้ค่ะอ่ะแอดก็มาอัปเดตแล้วกันนะคะเห็นเอ่อเขามา confirm นะว่าจริงนะคะก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะไม่ได้โม้นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้หลายคนก็ข้องใจเหมือนกันโอ้ blackpink จะไปที่ everland จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะแบบนี้ก็ยิ่งดีนะคะไม่ได้โม้แบบนี้ค่ะยิ่งชอบเลยนะคะเราก็จะได้เห็นผลงานใหม่ๆเนาะของสี่สาว blackpink กันนะคะก็มาตั้งตารอกันดูค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า